สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาดูดวงความรักกันค่ะ เป็นเรื่องของความรักล้วนๆเลยค่ะสำหรับคนโสดและคนมีคู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์65 นี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ชาวราศีเมถุนนะคะ พื้นฐานแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์มีบุคลิกที่น่ารักค่ะ เป็นคนจริงใจนะคะ แต่ว่าในช่วงวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยค่ะ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักเป็นความรักที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ว่าขาดความมั่นคง ขาดความชัดเจนค่ะทำให้ปัจจุบันเนี่ยค่ะ เป็นคนที่ตัดสินใจยาก ตัดสินใจช้า แล้วก็มักจะมีความสับสนกังวลใจในเรื่องของความรักค่ะ ความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ จะประสบความสำเร็จมั่นคงก็ต่อเมื่อการงานการเงินมั่นคงแล้วค่ะ ชีวิตรักชีวิตคู่ก็จะดีตามมาค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่เทพธิดาพระจันทร์ค่ะตามมาด้วยไพ่เทพบุตรยุติธรรมนะคะ และใบสรุปคือไพ่สัจธรรมค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ เทพธิดาพระจันทร์เนี่ยบ่งบอกถึงคนที่ มีเสน่ห์ มีบุคลิกที่สดใส ร่าเริง น่ารัก รักธรรมชาติ มีความเป็นธรรมชาติค่ะ จากหน้าไพ่เนี่ยค่ะ คือมีกระต่าย มีดอกไม้ มีพระจันทร์นะคะ บ่งบอกถึงความเย้ายวนนะคะ เสน่ห์ ความเขาเรียกว่าเสน่ห์เย้ายวนที่ชวนให้หลงไหลประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ล้นนะคะ ด้วยความที่แบบมีบุคลิกน่ารักสดใสจริงใจ ใครอยู่ใกล้คุณก็มีความสุข มีแต่คนที่แบบพร้อมที่จะหยิบยื่นความรักมาให้คุณนะคะ ในเรื่องของความรักจริงๆแล้วไม่ได้ติดขัดค่ะ มีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ มีคนเข้ามาตลอด ติดที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยค่ะ ตัดสินใจไม่ได้ มีความสับสน มีความกังวลใจเกือบทุกครั้งเวลาที่เกิดความรักขึ้นเนี่ยค่ะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยค่ะ เทพบุตรยุติธรรมเนี่ยชั่งใจค่ะ ตัดสินใจยาก ตัดสินใจช้า แต่ว่าชุดนี้คุณเป็นคนที่ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลนะ เทพบุตรยุติธรรมเนี่ยค่ะ หมายถึงอาจจะมีคนเข้ามา2คนให้เราเลือกพร้อมๆกันค่ะ แต่ว่าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครดี คนที่ชอบหรือคนที่ใช่นะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งค่ะ หมายถึงถ้าจะมีความรักทั้งทีอะค่ะ ก็ขอให้ได้เจอคนที่ดีไปเลยอะค่ะ ถ้าเจอคนที่ไม่ดีเนี่ยก็เลือกที่จะไม่มีซะดีกว่า แต่ถ้าคุณได้ตัดสินใจเลือกแล้วอะค่ะ จะเป็นความรักที่มั่นคงค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่จริงใจ แล้วก็ดูแลใส่ใจครอบครัวเป็นอย่างดี หลังจากการแต่งงานแล้วเนี่ยค่ะ ชีวิตรักชีวิตคู่เนี่ยมักจะประสบความสำเร็จค่ะ ไพ่สัจธรรมนะคะ บ่งบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ค่ะ คู่ครองคนรักที่เหมาะสมจะต้องเป็นคนที่ อยู่คู่กับเราอะค่ะจนวาระสุดท้ายของชีวิต คือไพ่ใบนี้ค่ะ คือจากหน้าไพ่นะคะจะมีรูปภาพการแต่งงาน การเกิดของเด็ก การเรียนการศึกษารับปริญญาแก่เฒ่า ป่วยชราภาพ การล้มหายตายจาก ซึ่งมันเป็นวัฏจักรของชีวิตอะค่ะ นั่นหมายความว่าคู่แท้สำหรับคุณนะคะคือคนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะไม่หนีไม่หายกันไปไหน ไม่ว่าจะยามสุขยามทุกข์ ยามเจ็บยามเศร้ายามแก่ชรา ก็ดูแลกันจนวาระสุดท้ายของชีวิต จึงจะเป็นคู่ครองที่เหมาะสม หรือเรียกว่าคู่ที่มีศีลเสมอกันค่ะ ความรักที่จะมีความสุขสมหวัง ควรอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์จริงใจค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณ มีทางเลือกสองทาง หรือมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยค่ะ แล้วคุณตัดสินใจยาก ตัดสินใจไม่ได้ เลือกไม่ถูก คำแนะนำจากหน้าไพ่ชุดนี้คือ ให้ใช้ศีลห้าเป็นตัวกั้นความเสื่อม ใช้ธรรมะในการครองเรือน คู่ที่เหมาะสมคือคู่ที่มีศีลเสมอกัน ถ้าเขามีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วคือคนที่ไม่ใช่ ถ้าคนที่รักเผื่อเลือกหรือคบซ้อนสองคนพร้อมๆกัน ก็ยังไม่ใช่คนที่ใช่ คนที่ใช่คือคนที่ตัดสินใจเลือกคุณแบบชัดเจนแล้วเท่านั้น และคือคนที่คุณก็ตัดสินใจเลือกเขาแบบชัดเจนแล้วเท่านั้น ถึงจะตอบโจทย์ในเรื่องของความรักที่มีความสุขในอนาคต แต่ความโชคดีของคุณคือ อาจจะมีคนมาบอกรักคุณนะคะคือเขาเรียกว่าสถานะความรักมีเกณฑ์ที่จะชัดเจนขึ้น หรือตัวคุณเองเนี่ยค่ะอาจจะเลือกได้แล้วว่าคนที่ใช่สำหรับคุณคือใคร ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีความสุข ความสมหวังในเรื่องความรัก ข่าวดีความโชคดีในเรื่องความรักเข้ามาค่ะ แม้ว่าปัจจุบันเนี้ยจะมีความกังวลใจบ้าง แต่อนาคตในระยะเวลาอันใกล้เนี้ยค่ะ ไวสุดคือ 1-3 เดือน ความรักจะชัดเจนขึ้นค่ะ สำหรับคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจละเอียดอ่อนค่ะ เป็นคนอ่อนโยน ดูแลใส่ใจครอบครัวของคุณเป็นอย่างดี มีความรับผิดชอบสูงค่ะ ทำให้ความรักเนี่ยค่ะ อยู่บนพื้นฐานของความดีงาม มีคู่ที่มีศีลเสมอกันค่ะ ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเนี่ยดูแลใส่ใจ take care กันเป็นอย่างดี ทำให้ครอบครัวเนี่ยค่ะ มีความอบอุ่น เป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงใจค่ะนำมาซึ่งความสุขสมหวังนะคะ ในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ขอให้คุณได้เจอคนที่ชอบ ได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่ถูกใจในระยะเวลาอันใกล้นี้ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปที่ดีเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ